ฝีมือขั้นเทพครับ Kobelco SK สองร้อย รุ่น Super XM หนึ่งหมื่นเจ็ดพันชั่วโมงยังเปรี้ยครับ ยังรอน้องยังรอ สิบสี่แสนเอาไปเลยครับ พร้อมลุย สวดทรงองค์เอวดูไม่ธรรมดาครับ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ใครต้องการขุดคุกหนองนาก็ เลือกใช้ได้ครับนะ ใส่ฟันแหลมใส่ปีกมาด้วยครับ ยี่สิบเอ็ดตันครึ่ง เจ โอ ไอ ขีด ที จี ครับฮีโน่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังม้าวัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที เค สาม วี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตร ตัวเดินคายาบ้าครับ สีเดียวสูงกว่าเนปโก้ เฟรมเป็นตัว X เสริมด้วยเหล็กสองแฉกกันเรานำอ้าเมื่อถูกใช้ไปนานๆ ค่อยๆครับฝีมือต้องใช้ฝีมือหน่อย สิบสี่แสนก็ ถือว่ารอนะน้อง ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ